สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์ประจำเดือนมีนาคมนะครับมาถึงลัคนาราศีกุมภ์นะครับในเดือนนี้ดาวอังคารยังโคจรอยู่ในภพวินาศแต่ดาวเสาร์นั้นจะได้วรโคตมะนวางและมีดาวพุธโคจรถอยหลังจะเป็นอย่างไรนะครับมาติดตามรับชมรับฟังกันแต่ก่อนจะไปมีข่าวประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยครับสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะเรียนโหราศาสตร์ไทยอาจารย์จะเปิดสอนในวันที่สามกุมภาพันธ์นี้นะครับหรือไทยที่ต้องการใบดวงนางฟ้านะครับก็สามารถติดต่อได้ในช่องทางเดียวกันที่ ไลน์ ไอ ดี adminyak ติดต่อกับคุณอ้อมได้เลยครับทีนี้เรามาดูด้านจิตใจกันก่อนครับ ในตอนนี้ดาวประจำตัวเป็นดาวราหูดาวราหูนั้นโคจรอยู่ในภพการเงินเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านจะมีความนะครับมุ่งมั่นในการหาเงินหาทองแต่เนื่องจากดาวราหูนั้นเสวยสมโนเลิกเพราะฉะนั้นท่านจะเหมือนนะครับอยากได้เงินแบบไวๆไม่ชอบทำมาค้าขายอยากได้แบบเหมือนการเสี่ยงหรือการเล่นการพนันอะไรลักษณะนี้หรือเป็นการเกรงค่าเงินบาทอะไรลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นความเสี่ยงไม่แนะนำครับถ้าประกอบสัมมาอาชีพอยู่อาจารย์ว่าจะได้อย่างที่ต้องการเงินไม่ได้ขาดมือแต่อาจารย์กลัวเหลือเกินที่ท่านจะไปลงทุนอะไรที่เป็นแบบแชร์ลูกโซ่ผลตอบแทนเกินจริงไปเทรดค่าเงินไปเทรดหุ้นไปเทรดทองคำถ้าจะเล่นทองคำยิงซื้อเก็บไว้ได้แต่ว่าถ้าไปเทรดอะไรเงี้ยนะครับก็ดูความน่าเชื่อถือของระบบหรือโปรแกรมสักนิดหนึ่งนะครับอาจารย์ยังไม่แนะนำในช่วงนี้และในช่วงครึ่งเดือนแรกตั้งแต่วันที่สิบวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้าไม่สามารถที่จะลงทุนหรือเปิดกิจการห้างร้านอะไรได้นะครับดาวอังคารเองโคจรเป็นพินทุบาทอยู่ถึงสิบห้าวันแต่หลังจากวันที่สิบห้ามีนาคมไปแล้วดาวอังคารจะย้ายราศีทำให้สามารถที่จะทำนู่นทำนี่ย้ายงานเปลี่ยนงานคุยงานสัมภาษณ์งานได้ครับและในช่วงแรกดาวพุธกับดาวอาทิตย์นั้นโคจรทับตัวทำให้ในช่วงนี้จะมีคนเข้ามาสนใจท่านค่อนข้างเยอะเนื้อค่อนข้างหอมและต้องระวังสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บด้วยครับหลังจากนั้นวันที่สามมีนาคม ดาวพุธย้ายราศีเหลือเพียงดาวอาทิตย์และดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์เองเป็นดาวเจ้าเรือนภพวินาศเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านจะได้รับการสนับสนุนจากเพศตรงข้ามมากเป็นพิเศษไม่ว่าจะทำอะไรค้าขายติดต่องานหรือทำงานแนะนำให้ทำร่วมกับเพศตรงข้ามจะได้ดีเป็นพิเศษครับหลังจากนั้นวันที่เก้ามีนาดาวศุกร์ย้ายมาครับท่านมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งหรือมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถส่วนใครจะเปิดกิจการรออีกนิดนึงครับให้อังคารย้ายออกก่อนหลังจากนั้นดาวอาทิตย์ ย้ายราศีในวันที่ สิบสี่ มีนาและวันที่ สิบห้า มีนาอังคารก็ย้ายแล้วนะครับอังคารเป็นทั้งดาวการติดต่อและเป็นทั้งดาวการงานพอดาวอังคารนั้นย้ายออกไม่เป็นพินทุบาททีเนี้ยหลังจากนี้ไปก็จะสามารถเริ่มต้นทำอะไรได้แต่เดี๋ยวเราค่อยไปดูเรื่องการงานกันนะครับว่าจะเริ่มได้ในช่วงไหนแต่ว่าอังคารกับศุกร์ที่โคจรทับตัวนะครับเป็นช่วงวัยรุ่นสร้างตัวเลยครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้มีอะไรใส่ให้เต็มแม็กเต็มหน่วยครับไม่มีดาวอะไรโคจรอยู่ในภพอริไม่ได้มีอะไรโคจรอยู่ในภพมรณะและไม่ได้มีดาวอะไรโคจรอยู่ในภพวินาศเท่ากับมุมดาวไม่มีมุมดาวอะไรที่จะมาทำร้ายท่านแต่การเจรจาพูดคุยอะไรต่างๆอาจจะต้องรอจนถึงวันที่ยี่สิบ ขอโทษต้องทำก่อนวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาเพราะนะครับหลังจากนั้นวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนานะครับดาวพุธจะโคจรถอยหลังครับอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องด้านจิตใจครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องรายได้ซึ่งเป็นดาวนะครับพฤหัสกันก่อนจะไปสำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนรายการโหราพญายักษ์สามารถโอนมาได้ที่ PromptPay เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชื่อบัญชีพิพัฒน์โยธาทะยักษะครับอ่ะเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องรายได้กันนะครับในเดือนนี้จะไม่มีดาวอะไรโคจรเข้าไปอยู่ในราศีเมษดาวการเงินและดาวความสำเร็จนั้นเป็นดาวพฤหัสเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสที่ได้ราชาโชคและเสวยมหัทโนฤกษ์นะครับถ้าท่านหากินแบบสุจริตไม่ได้ไปหากินจากการพนันหรือการเก็งกำไรอะไรอาจารย์ว่าในเดือนนี้ท่านจะไม่เดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องการเงินเลยรวมไปถึงท่านจะมีโชคมีลาภแบบไม่คาดฝันก็คืออาจจะมีโชคจากการเสี่ยงแบบถูกหวยหรือมีโชคจากการเสี่ยงแบบไม่คาดคิดอย่างเงี้ยพอได้แต่ถ้าไปเล่นแบบพนันอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันอยู่ในบ้านเมืองเราไม่แนะนำนะครับระวังจะหมดตัวเอาแต่ว่าถ้าจะเสี่ยงที่อาจารย์บอกว่ามีเกณฑ์อาจจะซื้อสักห้าใบสิบใบก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับนอกนั้นอย่าได้เสี่ยงนะครับก็เสี่ยงแค่วันที่หนึ่งวันที่สิบหกแล้วก็วันที่หนึ่งเมษาอะไรเงี้ยอาจารย์ว่าจะมีเกณฑ์ถูกทั้งสามงวดเลยนะครับทีนี้ ดาวรายได้ที่ได้เกณฑ์กับดาวอังคารและได้เกณฑ์กับดาวศุกร์ในส่วนของตรงนี้ท่านจะมีรายได้แบบไม่เปิดเผยจากเจ้านายผู้ใหญ่หรือคุณพ่อคุณแม่แอบโอนตังให้หรือไม่ก็ยกมรดกที่ดินหรืออสังหาอะไรให้ท่านในช่วงนี้หรือบางท่านอาจจะได้รับนะครับส่งมอบกิจการในช่วงเดือนนี้ครับและถ้าใครอยากจะขายบ้านขายรถขายอสังหาริมทรัพย์ขายของสะสมนะครับแนะนำให้เป็นช่วงวันที่สามมีนาเป็นต้นไปครับดาวมรณะโคจรเข้าไปอยู่ในภพการเงินทำให้ท่านมีเกณฑ์ได้รับมรดกหรือขายของมือสองหรือขายบ้านขายรถได้ ในช่วงนี้ครับหลังจากนั้นนะครับวันที่เก้าดาวศุกร์โคจรมาทับตัวนะครับวันที่ สิบสี่ มีนาดาวอาทิตย์โคจรเข้าไปอยู่ในภพการเงินว่าดาวอาทิตย์เป็นดาวคนรักเพราะฉะนั้นท่านมีเกณฑ์ได้ปันผลหรือคนรักคนที่ท่านชอบนั้นซื้อของมาฝากเอาของมาให้อย่างน้อยๆขี้หมูขี้หมาต้องพาไปเลี้ยงข้าวอะไรลักษณะนั้นและวันที่สิบห้าเป็นต้นไปครับอังคารย้ายออกจากภพวินาศไม่มีมุมดาวที่เป็นอริมรณะวินาศกับคนลัคนาราศีกุมและไม่มีพินทุบาทที่เกิดขึ้นแล้วนะครับทำให้ในช่วงนี้ชีวิตก็เริ่มนะครับที่จะดีขึ้นแฮปปี้มากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องรายได้นะครับแต่ว่าถ้าจะมีการขายของมือสองขายอสังหาริมทรัพย์พยายามประกาศขายก่อนวันที่นะครับยี่สิบเจ็ดมีนาแต่สำหรับใครที่อยากจะซื้อของเก็งกำไรนะครับช่วงที่ดาวพุธนั้นได้ตำแหน่งราชาฤกษ์คือวันที่ห้าเวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น.จนถึงวันที่สิบเวลาอ่ะนะคะวันที่สิบหกเวลา สิบโมงเช้าครับก็คือตั้งแต่วันที่ห้าเวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น.จนถึงวันที่สิบหกเวลา สิบโมงเช้าสามารถที่จะซื้อของมีราคาเก็บไว้เพื่อให้มันเพิ่มมูลค่าในอนาคตได้เพราะดาวมรณะนั้นได้ราชาฤกษ์ส่วนใครจะซื้อบ้านหรือซื้อที่ดินเปล่าแนะนำให้ใกล้น้ำใกล้แหล่งน้ำไว้จะดีที่สุดสำหรับในช่วงตรงนี้ครับส่วนการรับลูกน้องครับวันที่ห้าจนถึงวันที่สิบหกนะครับเป็นช่วงที่ดีที่สุดในการรับลูกน้องนะครับเพราะว่าไม่ได้มีมุมดาวอะไรที่ไม่ดีส่วนการลงทุนขยายกิจการอย่างเร็วที่สุดคือสิบห้ามีนานะครับแต่ช่วงที่ดีที่สุดอาจจะต้องเป็นช่วงหลังจากวันที่ยี่สิบสามเป็นต้นไปให้ดาวเสาร์ได้วรโคตมะนวางจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการเงินครับทีนี้ เราไปดูเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกันบ้างนะครับในเดือนนี้อย่างที่บอกนะครับไม่มีดาวอะไรอยู่ในภพอริไม่มีดาวอะไรอยู่ในภพมรณะแต่ดันมีดาวอังคารและดาวศุกร์อยู่ในภพวินาศเพราะฉะนั้นในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้าต้องระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์ไม่ไปไหนคนเดียวถ้าไปทางไกลให้ใช้ทางหลักไม่ให้ไปทางลัดนะครับและในช่วงวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามนั้นดาวพุธนั้นโคจรทับลัคนาอยู่ท่านต้องระวังอุบัติเหตุจากลมเช่นลื่นล้มตกบันไดของหล่นใส่หัวนะครับด้านอวัยวะให้ระวังระบบทางเดินหายใจแล้วก็เส้นเอ็นขาเข่าครับหลังจากนั้นวันที่สามดาวพุธย้ายราศีพอดาวมรณะโคจรเป็นประอาจารย์ว่าอุบัติเหตุใหญ่จะไม่เกิดกับท่านแต่ท่านต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้ลมพิษนะครับหรือว่าเป็นภูมิแพ้ผิวหนังในช่วงตั้งแต่วันที่สามมีนานะครับไปจนถึง วันที่สิบมีนาเลยนะครับไอ้ช่วงนั้นเนี่ยต้องระวังเยอะหน่อยหลังจากนั้นไม่น่ามีปัญหาด้วยความที่ดาวมรณะเป็นประถ้าเขามีเรื่องกันท่านไม่เป็นไทยมุงไม่ไปยุ่งกับเรื่องชาวบ้านการันตีว่าอุบัติเหตุใหญ่จะไม่เกิดกับท่านครับแต่ว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาที่ดาวพุธโคจรถอยหลังอาจารย์ว่าให้ระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับน้ำสักนิดนึงหรือถ้าจะทานอาหารทานยาทานขนมอ่านฉลากสักนิดนึงท่านอาจจะมีตัวที่แพ้กินแล้วไปเกิดอาการอักเสบหรืออาการแพ้ได้ต้องระวังตรงนั้นนะครับนอกนั้นดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรขึ้นกับคนลัคนาราศีกุมครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการงานครับ อาจารย์มองว่าในเดือนนี้นะครับถ้าจะเอาจากใจเลยถ้าอยากย้ายงานเริ่มงานใหม่ในช่วงที่ดีคืออังคารนั้นย้ายออกจากตำแหน่งพินทุบาทและดาวทุกดวงเดินดีหมดอาจารย์ว่าจะต้องรอจนถึงเดือนเมษายนนะเพราะว่านะครับดาวอังคารนั้นจะให้คุณแบบสูงสุดในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ซึ่งดาวพุธนะครับโคจรถอยหลังในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาแต่ถ้างานนั้นไม่ได้มีลูกน้องเป็นงานแบบ one man show นะครับสามารถเริ่มงานได้ครับ ยี่สิบแปด จนถึง สามสิบเอ็ด แต่ถ้างานนั้นต้องมีลูกน้องอาจารย์ว่าในเดือนนี้ยังไม่เหมาะสมที่จะย้ายงานเปลี่ยนงานแต่ถ้าใครตกงานอยู่นะครับอาจารย์ว่าในเดือนนี้ไม่ว่าจะคุยงานในช่วงไหนรายได้จะดีมากๆทั้งเดือนเพราะดาวเงินเดือนนั้นเป็นดาวพฤหัสดาวพฤหัสนั้นเสวยฤกษ์ดีแต่ถ้าเป็นงานที่มีค่าคอมมิชชั่นนะครับควรจะคุยงานหรือเริ่มงานในช่วงวันที่ห้าจนถึงวันที่สิบหกมีนานะครับอันนี้สำหรับคนที่ตกงานอยู่แต่ว่าถ้าใครมีงานอยู่อยากจะย้ายงานอาจารย์ว่าแนะนำไปเดือนเมษาน่าจะดีกว่าหรือไม่ก็ในช่วงกุมภาก่อนเดือนมีนาเนี้ยเป็นช่วงที่ดีมากกว่าในช่วงที่ดาวอังคารนั้นโคจรแบบนี้ครับลักษณะงานในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้าจะเป็นงานต่างประเทศงานเดินทางไกลหรือเป็นงานแบ็คออฟฟิศเป็นงานค่อนข้างหนักแต่มีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือดีครับหลังจากนั้นวันที่สามดาวพุธย้ายวันที่สิบ นะครับสิบสี่ดาวอาทิตย์ย้ายศุกร์ย้ายและอังคารย้ายในวันที่สิบห้าในช่วงวันที่สิบห้านั้นดาวอังคารนั้นโคจรอยู่ในธาตุลมเพราะฉะนั้นจะเป็นงานพูดคุยเป็นงานต่างประเทศแต่เนื่องจากในช่วงวันที่สิบห้าจนถึงวันที่ยี่สิบแปดมันจะเสวยตรียางเสาเพราะฉะนั้นมันจะเป็นงานที่ไม่ค่อยตรงปกเช่น คุยกันไว้เป็นทำงานในลักษณะ B พอไปถึงทำงานจริงๆแล้วทั้ง A ทั้ง B ทั้ง C ทั้ง D โยนมาให้ทำหมดเลยอะไรลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นในช่วงดังกล่าวอาจจะโดนเอาเปรียบเกี่ยวกับเรื่องงานหรือเป็นงานที่มีความอึดอัดเป็นงานมีความลำบากแม้ว่าจะงานไม่หนักแต่มันจะเป็นงานที่ลำบากใจอะไรลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเป็นงานวันแมนโชว์ย้ายได้ครับเริ่มงาน ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด แต่ถ้าเป็นงานที่มีลูกน้องควรจะรอนะครับให้ดาวพุธนั้นกลับมาเดินเป็นปกติก่อนคือหลัง สิบหก เมษายนนะครับส่วนหลังจาก ยี่สิบแปด แล้วดาวอังคารนั้นจะเสวยเทวีฤกษ์เพราะฉะนั้นจะเป็นงานที่ต้องติดต่อพูดคุยเจรจากับเพศตรงข้ามมากเป็นพิเศษครับส่วนการรับลูกน้องนะครับช่วงวันที่ห้าจนถึงวันที่สิบหกเป็นช่วงที่ดีที่สุดในการรับลูกน้องครับส่วนการจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกระจอกกระแจ๊กเล็กๆน้อยๆทำได้นะครับในช่วงวันที่ห้าจนถึงวันที่สิบหกมีนาครับแต่ถ้าแบบว่าเป็นการแบบเมกะโปรเจกต์ลาออกจากงานแล้วมาเปิดร้านเป็นของตัวเองในเดือนนี้อาจารย์ว่ามุมดาวมันยังไม่มีนะครับอดทนอีกนิดนึงเดี๋ยวหลังจากดาวพุธเดินดีแล้วนะครับค่อยไปกอบโกยเกี่ยวกับเรื่องการเงินการงานกันนะครับแล้วก็บอกเป็นข่าวดีครับว่าพฤหัสที่เป็นดาวการเงินนะครับหลังจากดาวพฤหัสย้ายท่านก็จะมีเงินมีทองร่ำรวยอีกเช่นเดียวกันเพราะนั้นดูแล้วไม่น่าจะหนักหนาเกี่ยวกับเรื่องรายได้เพียงแต่ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องการพนันหรือการลงทุนที่มันมีผลตอบแทนเวอร์วังอลังการเกินเหตุเท่านั้นเองครับทีนี้เรามาดูเรื่องสุดท้ายกันนะครับเกี่ยวกับด้านความรักนะครับสำหรับ ท่านใดที่อยากจะสนับสนุนรายการโหราพญายักษ์นะครับสามารถโอนเข้ามาได้ที่ PromptPay เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับชื่อบัญชีพิพัฒน์โยธาทะยักษะก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยครับเรามาดูด้านความรักกันนะครับในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสี่ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวความรักนั้นโคจรทับตัวครับแต่อังคารนั้นโคจรไปอยู่ในภพวินาศเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ให้ระวังเลือกคนผิดเพราะฉะนั้นควรจะใช้เวลาในการคัดกรองสักนิดนึงด้วยดาวอาทิตย์ที่เป็นประอาจจะเป็นคนที่เพิ่งเลิกกับแฟนมาหรือเป็นคนที่เพิ่งหย่าร้างหรือต้องระวังว่าท่านจะเป็นเป็นมือที่สามหรือจะเป็นคนต่างถิ่นต่างชาติต่างประเทศนะครับอาจารย์มองว่าในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสี่นั้นใครที่เข้ามาจะเป็นคนที่หาเงินได้ค่อนข้างเก่งการงานค่อนข้างดีเพียงแต่ว่าอังคารที่ไปอยู่มุมนี้มันจะทำให้ท่านบางทีอาจจะรับทุกคนเช่นคุยไว้สามคนก็รับหมดเลยหรือบางทีก็อาจจะเป็นไปเลือกคนผิดไอคนเนี้ยดีที่สุดแต่ดันไปเลือกคนที่เลวร้ายที่สุดเข้ามาเป็นแฟนหรือคนรักก็อยากให้ระวังด้วยครับหลังจากนั้น นะครับในช่วงวันที่ สิบสี่ มีนาครับดาวอาทิตย์ย้ายราศีวันที่ สิบห้า มีนาอังคารย้ายราศีคนที่เข้ามาจะมีทัศนคติความคิดเหมือนกับท่านนะครับเพราะอาทิตย์นั้นอยู่กับดาวราหูซึ่งเป็นดาวประจำตัวและจะมีการเข้ามามากกว่าหนึ่งคนจะเป็นคนที่หาเงินง่ายได้เงินไม่ยากแต่ในช่วงแรกนะครับวันที่ สิบห้า จนวันถึง ยี่สิบแปด นั้นจะเป็นคนที่มีรายได้แบบ dark dark เทาๆก็อยากให้ระวังสักนิดหนึ่งครับแต่ว่าในมุมดาวนั้นนะครับจิตใจดีการงานดีเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเขาอาจจะเป็นคนที่หาเงินเก่งแต่เก็บเงินไม่อยู่ก็ได้นะครับและดาวอาทิตย์นั้นจะได้ราชาฤกษ์ในวันที่ยี่ อ่าวันที่ สิบเจ็ด เวลาเที่ยงคืนไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เลยเท่ากับว่าวันที่ สิบหก นะครับตื่นเช้ามาวันที่ สิบหก จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ใครก็ได้ครับช่วงนั้นดาวอาทิตย์ได้ราชาจะเป็นคนที่มีเกียรติมีชื่อเสียงมีความเป็นผู้นำหรือมีหน้าที่การงานที่ดีครับแต่ดูตามนี้หลังจาก ยี่สิบเจ็ด ไปดาวพุธถอยหลังเพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นการคบกันทะเลาะกันมีการทะเลาะกันแบบมีปากมีเสียงบ้างก็จะต้องระวังหน่อยแต่ในมุมดาวแล้วไม่ได้มีมุมดาวอะไรที่ท่านจะโดนนอกใจในเดือนนี้นะครับทีนี้เรามาดูสำหรับคนที่เป็นแฟนคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับแฟนของท่านนะครับการเงินค่อนข้างดีหลังจากวันที่ สาม มีนาจนถึงวันที่ สิบสี่ มีนามีเกณฑ์ได้รับมรดกมีเกณฑ์มีโชคมีลาภครับนะครับและแฟนท่านมีเกณฑ์เดินทางไปต่างถิ่นต่างประเทศต่างจังหวัดรวมถึงย้ายงานด้วยถ้าตกงานอยู่นะครับอาจารย์มองว่าในช่วงเดือนนี้ทั้งเดือนเลยมีเกณฑ์ย้ายงานเปลี่ยนงานค่อนข้างสูงสำหรับแฟนของคนลัคนาราศีกุมครับแต่ดูแล้วดาวรายได้นั้นเข้ามาค่อนข้างดีหลังจาก ยี่สิบแปด ไปจะเริ่มมีเงินเก็บส่วนด้านสุขภาพนะครับต้องระวังในช่วงหลังจากวันที่ สิบสี่ มีนาเป็นต้นไปครับให้ระวังอุบัติเหตุแบบไม่คาดฝันแล้วก็อุบัติเหตุทางลมนะครับและก็ระวังระบบทางเดินหายใจด้วยนะครับส่วนมุมดาวแห่งการเลิกกันไม่มีแต่การทะเลาะกันยังมีครับในช่วงวันที่สามจนถึงวันที่สิบสี่ดาวพุธกับดาวราหูนั้นอยู่ด้วยกันท่านจะค่อนข้างปากร้ายหรือพูดจาไม่ค่อยเข้าหูคนอื่นเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ถ้าจะมีเรื่องทะเลาะกันก็น่าจะเกี่ยวกับด้านคำพูดครับนอกนั้นไม่น่าจะมีเหตุที่ทำให้เลิกกันได้มุมดาวยังไม่ได้มีจุดพินทุบาทยกเว้นอย่างเดียวว่าคือท่านรับคนเข้ามาเพิ่มแล้วมันเกิดเรื่องมือที่สามขึ้นนะครับนอกนั้นไม่น่ามีปัญหาครับก็ฝากกดติดตามด้วยวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ